สวัสดีครับวันนี้ไดโนเสาร์มาสอนคิดลูกเอียงเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝาก Subscribe ไว้เลย มาเริ่มแรกเราจะบอกทริคก่อนนะวิธีหาลูกเอียงสมดุลเนี่ย ให้เรากดสปิน9ไว้ครับสปิน9เดี๋ยวจะซูมเข้าไปดูเนาะสปิน9เนี่ย คือเป็นอย่างนี้นะ สังเกตที่ ไอหูนี่เนาะ หูของเจ้า เส้นสปินเนี่ย มันต้องทับเนาะต้องทับเส้นสีเขียวไว้ทั้งหมดเนาะ นี่คือตรงนี้คือกลางบอลเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองวางเอียงกัน ก็แง่แหละเนาะมาคิดลูกเอียงก็ต้องวางเอียงแหละ <laughs> จัดไป อันดับแรกจดระยะเลยครับ 221.47 ครับ 221.47 โอเค ใส่ปกติเลยครับ ใส่ทุกอย่างปกติเลย ใส่ความสูงใส่แรงลม ลมหนึ่ง มาอันดับต่อไปนะครับให้เรากดสปิน9ไว้ครับ เหมือนเดิมเลย โอเคเดี๋ยวเราซูมเข้าไปดูกันครับ สปิน9เดี๋ยว ตรงนี้หูนี่นะครับคือสิ่งที่เราบอกไว้ตั้งแต่ทีแรกเนาะเดี๋ยวเราจะสังเกตที่ หูนี่นะครับ โอเค สังเกตเส้นแดงนี้มานะ ทีนี้ก่อนที่เราจะขยับเนี่ยหรือซ้ายขวาเนี่ยเพื่อเข้าหาสมดุลเนี่ย ที่ของโจ้ก็คือฝั่งไหนหยักมากกว่า ให้เรากดลูกศรฝั่งตรงข้ามอย่างนี้คือ ดูฝั่งโซนด้านซ้ายนะครับดูโซนด้านซ้ายซึ่งมีจำนวนหยักมากกว่าเนาะตรงนี้ฝั่งนี้มี3 4ฝั่งนี้มี5หยักเนาะ ฝั่งขวาเนี่ยมีหยักน้อยซึ่งเราก็จะฝั่งไหนมีหยักเยอะให้เรากดลูกศรฝั่งตรงข้ามก็คือเดี๋ยวเราจะกดลูกศรฝั่งขวานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสังเกตหูนี่ไว้โอเคกดลูกศรทางขวาแล้วนะ ให้อย่าลืมนะครับให้มันทับเหมือนตอนที่ลูกมันเรียบเนาะให้มันทับเส้นสีเขียวทั้งหมดเนาะ เราสังเกตแค่ตรงกลางนะครับ นี่ครับเรียบร้อย นี่คือสมดุลแล้วครับให้เราสังเกตที่ ไหนบ้างให้เราสังเกตที่หูนี่ก่อนเลย หูเนี่ย มันจะต้องอยู่ในร่องนะครับร่องระหว่างฝั่ง ร่องระหว่างเจ้าตัวนี้ กับตัวนี้ ต้องอยู่ในร่องนะครับ โอเค เราเน้นแค่เจ้าหูนี่ก็พอนะครับเราเน้นแค่เจ้าหูนี่ก็พอกับหยักแรกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองแคปแล้วก็ไปคิดเองดูเนาะ แคป เดี๋ยวเราจะรอให้ ฝั่ง 100% เนี่ยโอเค ให้ 100% เนี่ยอยู่ฝั่งขวาเพราะเราจะเน้นฝั่งซ้ายนะครับกด F11 เลย เดี๋ยวเราจะมาติ๊กนะครับ วิธีการติ๊กก็คือ อย่างนี้คือลูกยกซ้ายนะครับเพราะว่าเห็นว่าเป็นขั้นบันไดไปทางซ้ายเนาะ ขั้นบันไดยกจากทางซ้ายเนาะ ก็คือถ้ามันเป็นยกซ้าย ให้เรา บนทับ ล่างชน นี่ครับข้างล่างคือชนนะครับไม่ต้องทับสีดำนะครับชน บนทับโอเค แค่นี้ครับเรียบร้อยแล้วเราก็ติ๊กว่าลูกมันเอียงไปฝั่งไหน เรียกลูกเอียงไปฝั่งขวานะครับทีนี้ อันดับต่อไปก็คือให้เรา กดศูนย์นะครับกดศูนย์ แล้วไปชี้ที่ใต้หลุมครับ ไปชี้ที่ใต้หลุม ซูมเข้าไปดูก็ได้ครับ เอาเมาส์มาชี้ที่ใต้หลุมนะครับ แล้วกด Ctrl Q ปุ๊บ เราจะได้ข้อมูลตัวนี้มานะครับเรียบร้อยคิดเอียงเรียบร้อยแล้วครับแค่นี้มันมีอยู่แค่นี้เลยครับ ทีนี้เราก็ตีได้เลยครับตีแบบปกติได้เลย ทีนี้ ลูกเนี่ยมันเอียงไปทางขวาใช่ไหมครับ ลูกมันเอียงไปทางขวามันต้องได้ลายน้อยกว่าเดิมเนาะ ลงไปทางซ้ายลูกเอียงไปทางขวาลายมันต้องน้อยๆบางทีอาจจะติดลบด้วย โอเค ได้ลายติดลบครับ มาดูกันว่าจะลงไหม253.8 ครับ เดี๋ยวไปต่ออีกรอบนึง ต่อเลยเรามาต่อบลูลากูนหลุมหนึ่งกัน สนามซ้อมครับสนามซ้อม ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องวางไปตรงที่ลูกเอียงแหละเนาะ ไป 225.31 อันนี้เราก็ใส่ปกติเลยนะครับความสูง 3.37 ครับ อุ้ยโดนรถไม้ซะด้วย มุม2เนาะ โอเคอันดับต่อไปก็คือกดสปิน9ครับ ซูมไปเลย เหมือนที่เราบอกเนาะ ฝั่งไหนอยากเยอะกว่าให้เรากดลูกศรฝั่งตรงข้ามฝั่งนั้นอันฝั่งขวาอยากเยอะกว่าเนาะ ลองนับดูก่อน1 2 3 4 5 1 2 3ฝั่งขวาอยากเยอะกว่าเพราะฉะนั้นเราต้องกดลูกศรฝั่งตรงข้ามก็คือกดลูกศรซ้ายนะกำลัง จะกดลูกศรฝั่งซ้ายแล้วนะครับ กดไปจนให้ไอหูเนี่ย
เจ้ายังไม่โง่ขนาดนั้น
ไอเส้น
หวังว่าคงไม่ตีเต็มแรงไปทางนั้นนะ
หูเนี่ย มันทับ ไปเลยนะครับ ทับเส้นเขียวไปแล้วครับเห็นไหม ทับเส้นเขียวไปแล้ว เรียบร้อยให้เราสังเกตนะครับหยักนี้นะครับ หยักตัวนี้นะครับฝั่งบนเนี่ย มันกินหูไอ้นี่มัน1พิกเซลเหมือนกันเห็นไหมครับ จากฝั่งล่างก็เนี่ยก็กินหูไอ้นี่มัน1พิกเซลเหมือนกันครับ โอเค ทีนี้มาลองดูกันว่าสมดุลแล้วอ่ะมันต้องลงเนาะ เรารอแคปตอนที่100อยู่ฝั่งขวาเนาะ F11 โอเค ทีนี้เรามากดพิกเซลกันครับ เมื่อกี้ยกขวาเนาะ เมื่อกี้ยกขวา ยกขวาคือ บนทับ ล่างชนใช่ไหมครับอันนี้คือยกซ้ายเนาะยกซ้ายคือบนชนล่างทับนะครับโอเคบนชนล่างทับก็คือ ข้างบนติ๊กชน ติ๊กชนติ๊กชนข้างล่างติ๊กทับครับ ทับ ทับ อันดับต่อไปก็คือกด0แล้วไป Ctrl Q ที่หลุม Ctrl Q ที่หลุม Ctrl Q เรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองตีกันดูครับ มีแค่นี้เลยครับแค่นี้ครับ กลับไปที่หลุมแล้วก็กลับไปที่หลุมก่อนนะครับแล้วก็ค่อยชิป0นะครับ ยังไม่ได้เลือกว่าเอียงซ้ายหรือเอียงขวาโอเคเอียงซ้ายนะ อุ้ยออกลายนิดเดียวเอง อุ้ยอันนี้เราเป็นไม้หนึ่งเราลืม ต้องเลือกเป็นไม้สองก่อนครับเพราะว่าไม้หนึ่งเราโดนลดไป โอเคครับ ลองดู 252.4 ครับ เรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ